สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทั้งหลาย วันนี้พี่ได้ก็กลับมาแล้วหลังจากที่ศัลยกรรมมานะคะ ก็ถ้านับถอยหลังไปก็อีก 5 วันก็จะครบ 1 เดือนแล้ว จะให้ดูจมูกนะคะ นี่มันก็จะแหลมๆอย่างนี้ ก็คือแหลมๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังจะมีบวมบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพี่เติ้ลจะบอกนิดนึงว่าคนที่ไปศัลยกรรมเนี่ยส่วนใหญ่สิวจะขึ้นใช่ป่ะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะ แต่หลังจากที่ทดลองกับตัวเองแล้วเนี่ย คือเราไม่ได้ล้างหน้ามา 4-5 วันไง แล้วก็ไอ้มันจะมีเนี่ยตรงเนี้ยมีแค่เม็ดเนี้ยใหญ่ขึ้นนิดเดียว คือตอนแรกพี่ต้นเป็นผดเยอะแยะมากเลย เพราะว่าแพ้ยาชาฉีดไปเป็น 40 เข็มใช่ป่ะ แล้วก็มาร์คใช้เมจิกมาร์คค่ะ สัปดาห์ละ 2 ครั้ง เอ้ยพี่ต้นว่ามันช่วยได้นะ สิวมันยุบ แล้ววิธีการนะคะ พี่ต้นจะบอกว่าก่อนศัลยกรรมแล้วหลังศัลยกรรมหลายคนถามว่าทำไมนะทำไมหน้าพี่ต้นไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวไม่อะไรเลย พี่ต้นจะบอกว่าการเตรียมตัวก่อนศัลยกรรมนะคะ ก็คือ 2 อาทิตย์แรกงดดื่มเหล้าแอลกอฮอล์สูบบุหรี่แล้วก็ พอหลังจากนั้นคือน้องก็ต้องทานพวกโปรตีนจากเนื้อปลานะคะ ก็คือปลาแซลมอนเนี่ยไม่ต้องไปทานมันก็ทานพวกปลาทูถามว่าทำไมต้องปลาทูปลาแซลมอนมันแพงค่ะปลาทูเนี่ยถูกสุดแล้ว ก็ทานปลาทูไปนะคะ แล้วก็พวกวิตามินจากถั่วเหลืองก็คือได้จากน้ำเต้าหู้เอาอะไรที่มันเป็นธรรมชาติก่อนนะคะ ทานไปเลยอัดไป 2 อาทิตย์ แล้วก็ก่อนไปทำก็คือทานคอลลาเจนด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มันจะช่วยให้แผลเราหายเร็ว แต่ว่าก่อนไปทำ5 วัน 5 วันก็หยุดพวกคอลลาเจนพวกอาหารเสริมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเลือดหนูจะไหลไม่หยุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นได้ 3 วันเนี่ยพี่ต้นก็กลับมาทานปกติ ก็คือทานพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยแต่เหล้าบุหรี่อะไรเงี้ยก็ลดก่อน 1 เดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นยาดองก็วันละเป๊กเพื่อสุขภาพก็ไม่น่าจะว่ากันนะคะ โอเค วันนี้พี่ต้นก็จะเข้ามาบอกเรื่องนี้แหละเข้ามาให้ดูว่ามันจะครบ 1 เดือนแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เกาหลีนะคะ ใครอยากได้อะไรก็บอกมาแต่ว่าพี่ต้นได้ซื้อมาฝากนะพี่ออเดอร์ได้ <laughs> โอ๊ยน่าเกลียดจังเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้พี่เติ้ลไปก่อนนะ มาให้หายคิดถึง บ๊ายบายค่ะ